ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนี่พบกับรายการ Star Talk อายุนะครับผมจะมา นี่จะมาสอนโหลด mod Minecraft นั่นเอง นี่มีหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับ เป็น mod Plant versus Zombie คือพืชปะทะซอมบี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ พร้อมจะมาแก้ไขปัญหาด้วยเลยนะครับ อย่างแรกสิ่งที่คุณจะต้องมีคือตัว Minecraft นะครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ ผมแนะนำให้เป็นนี่นะครับของ เอส เค วี เลยนั่นเองแนะนำเลยครับ นี้หาโหลดได้จากที่ไหนนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างเลย description ก็เข้ามาหน้านี้ปุ๊บทำยังไงต่อเลื่อนลงมาครับ คลิกไปตรง media file ก็รอเอ้ย ไอ้คิงมาจากไหนเนี่ย ไอ้ลิงบ้าบอ ไม่เกี่ยวข้องครับ โอเค เปิดแท็บมานะ เมื่อกี้มันโฆษณาก่อกวนนะครับ <laughs> เจอบ่อย เจอบ่อย รอโหลดนะครับ นี่กดข้ามไปครับ skip ปึ๊บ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 แต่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 พอมันงี้ปุ๊บก็ได้ได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โจ๊ะโอเคถ้าเดี๋ยวผมเอาลิงก์นี้ไว้ให้กันแล้วกันอันนี้ก็กล่าวไปเลยนะ ก็กล่าวไปเลย เสียงอะไรเข้ามาขออภัยด้วยนะ โอเค ผมก็อ่ะโอเคครับ โจ๊ะอืมแป๊บนึง เดี๋ยวผมไว้ข้างๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมเซฟไว้ก่อนแป๊บนึง เอส เค วี โจะโจะดิงดิงดิงรอบหนึ่งครับ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็รอกดคลิกดาวน์โหลดปุ๊บ ก็รอนะครับ แล้วถ้าใครใช้ Google Chrome ผมก็จะขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นี่สี่เหลี่ยมตรงนี้ แต่ก็โหลดเสร็จปุ๊บให้เข้าไปดู My Computer นะครับ ถ้า Windows เจ็ด ก็ My Computer ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าถ้าคุณโหลดเสร็จไม่ต้องยุ่งยากก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้าต่างนี้มันจะมาอย่างนี้ ให้ยืนยันตอนแรก ก็เป็นหน้าต่างนี้ ก็กดต่อไปสำหรับคอมใครที่ไม่เป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นอะไร intro ไม่ใช่ in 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 อะไรสักอย่างอะแหละ <laughs> ไม่รู้อะ I N นี่ไงเนี่ยเป็นคำเนี้ยเป็นคำเนี้ยน่าจะใช่นะด้านบนอะ install น่าจะใช่นั่นแหละ install ของผมเป็นภาษาไทยก็เป็นต่อไป ก็ต่อไปนะครับ นี่ก็ลิขสิทธิ์อะของเขาไม่ต้องมายุ่งอะต่อไป มีสองเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ไทยฟิก ไทยฟ็อก ไทยแฟบ ไทยฟิกนะครับ น่าจะใช่ละมั้ง มี เอส เค วี กับ Original ถ้าคุณอยากได้ minimap น่าจะเป็น น่าจะเป็น เอส เค วี แหละ แต่แนะนำนะครับ ถ้าลง mod ให้เป็น Original ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ นี่ครับที่อยู่ตามของมันเลยก็ได้นะ ก็ต่อไปเลยครับ คลิกปุ๊บจะเป็นการดาวน์โหลดทันทีนะครับ แต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บให้คุณเช็คนะครับ เข้ามาตรงที่ด้านล่าง ถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี ก็จะเป็น Start ครับ ตรงนี้ก็เป็น Start เหมือนกัน พิมพ์คำว่า run R U N run อุ้ย เข้าผิดครับ ขอโทษครับ โอกาออกกาออก R U N run นะครับ แล้วก็กด enter ไป แล้วก็พิมพ์คำว่า โอ้โอพิมพ์ว่า นี่ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ A P P D เออ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์ add data แล้วก็ enter ไปนะครับ แล้วเราก็มาหน้านี้ งงมันคืออะไรกันเนี่ย แล้วก็ตื้อเลื่อนหา บางคนก็จะอยู่ด้านบนเหมือนผมนะครับ บางคนจะอยู่ด้านล่าง แต่ส่วนมากจะอยู่ด้านบน เริ่มเขียนว่าจุดหรือว่า dot minecraft enter เข้าไปนะครับ มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วต่อไปคือวิธีการติดตั้ง mod นั่นเอง จบสลับกันนะครับไปก็ต่อมาวิธีการติดตั้ง mod คือผมจะให้ลิงก์นะครับ คือลิงก์นี่ Plant versus Zombie พืชปะทะซอมบี้ เป็นเว็บของ Sky Days ใช่วะ Sky D A C Days นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้กดเข้ามาปุ๊บ มีหลายเวอร์ชัน มีหลายเวอร์ชันมากนะครับ เว็บนี้ดีมากเลย ลง mod ไม่ยากด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ผมจะให้เข้ามาแล้วเลื่อนลงมานะครับ นี่แหละถึงตรงดาวน์โหลดครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดคลิกอันที่สองนะครับ ดาวน์โหลดนี้โจะกดคลิกปุ๊บ โจะปุ๊บนะครับ ก็รอเหมือนเดิมนะครับ ก็มันจะกลายเป็นอย่างนี้ Plant versus Zombie Mod in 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 installer inter อะไรสักอย่างแหละ ผมไม่รู้อะขอโทษด้วยกันแล้วกัน ก็อันนี้นะครับ กดมา คุณรู้ว่าโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ประเด็นง่ายๆ กดคลิกตรงนี้เลยครับ ก็กดคลิกเปิดเข้ามาเลย ก็จะเป็นงี้ กดเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ มีสองอันนี้นะครับ ก็กดอันนี้เลย อันแรกครับ Plant versus Zombie ขึ้นมาแล้ว รอมันแป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว เนี่ยขึ้นมันเป็นแล้วนะครับอันนี้ของผมจะขึ้นเป็นอย่างนี้เพราะเป็นการถอนการติดตั้งนะครับ แต่ของผมติดตั้งไปแล้วไง โอเคครับ จะไม่ถอนการติดตั้งอะไรกัน ก็อันนี้คือ install โอเคก่อนจะจำได้ แล้วก็อะไร restore option โอเคครับ ไม่ต้องสนใจกดไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ อะไรเนี่ย reinstall mod backup Minecraft before installing เฮ้ย แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย งานงอกละกาออกครับ ถ้าเป็นของพวกคุณก็กด no นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการออก mod ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมติดตั้งไปแล้วไงเดี๋ยว mod มันรวนนะครับพอกดติดตั้งปุ๊บมันก็จะโหลดตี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 เสร็จปุ๊บ คุณก็มาที่ตัวเกมติดตั้ง Minecraft เสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นตัวเกมนี้ ขึ้นมาตรงหน้า Windows มันจะมีสองอย่างจะเป็น Minecraft ปกตินะครับกับ Minecraft เอส พี ก็กด Enter เข้าไปครับมันจะมีการโหลดตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งให้นะครับเดี๋ยวตัวนี้เข้ามาก่อน มาในในเกมนะครับเข้ามาในเกมก่อน โอเคอย่างนี้ละจะเป็น mod นะครับ นี่เลยจะเป็นนี่นี่อยู่นะนี่ โจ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 โอ้ยไม่ใช่แหลกแหลกแหลกไม่ใช่ นี่ครับ Plants vs Zombie ติดแล้วนะครับโอเค จะลองเข้า single player ให้ดู ติงนองหนิงนั่งนิ่งนั่ง โอเคเข้ามาเลี้ยวโอ้โหแหลกมกมวกเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสียงแป๊บนึงครับเป็นเสียง อะไรบางอย่าง โอเคครับนี่คือหน้าตาของ mod Plants vs Zombie นี่คือ Plant นี่คือไข่ของมันนะครับนี่ไข่ โจะ Shooter เพลพลา Shooter อ่ะหยิบออกมา แล้วก็แหละ Sunflower อะไรแหละ Repeater Snow Pea Snow Pea Snow Pea Snow Snow Pea นี่คือ P Shooter P P A T แพรภูพา Shooter หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเดี๋ยว test เดี๋ยว test ยิงให้ดู อืม อ่ะ spider อะไรกันตอนกลางวันนะได้อ่ะยิง โจะ โจะ ยิงว่าวอ่ะ ยิงว่าวอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะยิงว่าวนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ช่วยเขาหน่อยกันแล้วกัน โจ โจ โจโอ้ยไม่ถึงอะ โจตุ่มโอเค ตัวนี้ถ้าทางจะยิงว่าวนะครับโอเคงั้นก็ โอ้ยไม่เอา ตัวแรก พา P A A P A P E A โอเคต่อมาก็ Sunflower นี่เหมือนในเกมพืชประทับซอมบี้เลยตัวนี้เป็นตัวผลิตดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึง ตอนฆ่ามันจะได้รู้สึกว่าฆ่าตัวนี้ก็จะได้นี่มั้ง โจะโจะเนี่ยฆ่าฆ่าตัวนี้ก็จะได้นี้ฆ่าตัวเขียวๆนะจะได้นี่ แล้วเอาหยิบออกมาเลย Sunflower ตีดิ้งตีดงตีแดงนี่ sunflower นี่ถ้าฆ่าตัว sunflower ก็จะได้นี่ออกมา ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้อุ้ยยิงได้ อุ้ยยิงได้ด้วย วู้ มันคืออะไรเก็บไปแล้วจะได้อะไรเนี่ย อู้สวยงามมากอุ้ยยิงยิงมันยิงใส่นี้ไม่ได้นะครับ โอเคไปค่านี้ก็จะได้นี้ โจ๊ะปะ ต่อมาก็ repeater ค่ะ repeater ตัวนี้ก็เหมือนกัน รู้สึกว่ามันมีผมเยอะกว่าไอ้เนี่ย มันเป็นยังไง ดูดิอ่ะยิงยิง อู้ อู้หูอันอันคนรู้สึกว่า ห้า หก ยิงหกนัดนะครับ ว่าวสองนัด โอเคครับ ไม่ว่าเขา ต่อมาก็ snow snow พา P A P E ห้าอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับโอ้โหขนด้านหลังโคตรเยอะ แต่คงจะคงจะจะเฟี้ยว ผมมาผมด้านหลังยิ่ง อาจารย์ เกิดอะไรขึ้น นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ เขาเป็นไรอ่ะเขาไม่เขาเขาไม่ยิงซอมบี้อ่ะเอาเขาไม่ยิงไอ้นั่นเดี๋ยวผมจะลองเอาซอมบี้มา โจะอ่ะซอมบี้อ่ะยิงซอมบี้ป่ะ ไม่ยิงซอมบี้เว้ยอ๋อเขายิงเขายิงแต่เขารู้สึกว่าเขาจะ เขาจะลวนอ่ะ แค่ฆ่าตัวนี้ก็จะได้ snowball นี่ มันก็เหมือนมันก็เหมือนลูกลูกเนี้ยลูก snowball ไม่ต่างอะไรกันมาก อุ้ยตายเลยแหละ แต่ damage น่าจะเยอะกว่าละผมว่า โห ไอ้ยะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ หมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็หมดแล้ว รู้สึกจะมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย มีจะมีไข่แค่นี้แหละครับ นะเช็คก่อนโอเคมีแค่นี้แหละครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ ไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็เลยก็แล้วกันเรื่องนี้จะเป็นแบบว่าคนที่เข้า Minecraft กดสมมติกดเข้ามันนี้ปุ๊บคุณโหลดเสร็จแล้ว กด install game ตรงนี้นะครับจะเป็นการดาวน์โหลดถ้าของใครขึ้นว่า error เป็นตัวแดงๆนะครับผมมีวิธีแก้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรออันนี้โหลดเสร็จก่อน มันจะขึ้นแดงๆครับมันแล้วพอขึ้นแดงๆปุ๊บคุณก็จะมันจะมีเขาเรียกว่าคุณจะเข้าเกมแล้วจะเล่น mod นี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ไม่สามารถใช้ mod นี้ได้ เนื่องจากปัญหาบางอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเรามาที่เดิมนะครับ start นะครับ run นะครับ run เลย enter ครับ แล้วก็ A P P D A T A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ enter นะครับ เข้ามาที่ .minecraft นะครับถ้าใครขึ้นอย่างนั้นนะครับมันจะมีไฟล์หนึ่งที่มีชื่อว่า lib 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 ผมเครื่องผมก็เป็นปัญหาอย่างนี้นะครับคือมันเป็นแล้วมันลง mod ไม่ได้นะครับแต่ถ้าลงนี้ปุ๊บมันสามารถลง mod ได้เกือบทุก mod นะครับเกือบทุก mod ผมยังไม่เคยอ่ะแต่ผมลง lib ผมไปหา lib มาเสร็จปุ๊บไปเสาะแสวงหามานะ มาแล้วแล้วมาลงเอามา copy ปกติคุณเข้ามาปุ๊บมันจะมี lib คุณเข้ามาปุ๊บ มันจะมีไฟล์ของมันนะครับ คุณก็ทำการ Ctrl A เอาง่ายๆเมาส์คลิกซ้ายคลุมดำนะครับหรือว่า Ctrl A ก็ได้ Ctrl A ปุ๊บ คลิกขวา delete นะครับ แล้วก็กด yes ไปนะครับ ปุ๊บ ก็จะหายไป แล้วให้คุณนำนี่ครับ ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคือลิงก์นี่นะครับ นี่ ลิงก์ lib นั่นเอง Minecraft หนึ่งจุดสอง lib นะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ โจะกดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้เป็นลิงก์นี้คุณจะขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดเปิดไฟล์เลย ก็ได้ได้เป็นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ นี่เลย lib คุณก็เปิด Minecraft ของคุณเข้าไปในไฟล์ lib นะครับ แล้วก็นี่เอา Plants versus Zombies ออกไปครับ จบหยิบมาทางนี้นะครับ จะทำให้เห็นชัดๆเอาไฟล์ไว้คู่กันอย่างนี้นะครับ อืมอยู่คู่กันอย่างนี้ จบกดคอนนี่ครับ นี่คือไฟล์ของ Minecraft lib ของเรา อันนี้คือตัว lib ที่มันเหมือนกันนะครับ ของผมมันเหมือนกันเพราะว่าผมแก้ไปแล้วนะครับ แต่ของคุณจะไม่มีไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ กดลบไปแล้วมันก็จะไม่มีใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ Minecraft ที่ผม lib ที่ผมให้ไปครับ Ctrl A นะครับ แล้วก็จับการลากเข้าไปใส่เลยครับ ใส่ลากเข้าไปโจ๊ะ ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะโหลดปุ๊บเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็พับออกมาหน้านี้ แต่ก่อนจะทำนี้ต้องออก Minecraft ก่อนนะครับ แล้วก็ lib คน lib ของคุณก็จะเสร็จสิ้น แล้วก็กาออกนะครับ มาเข้า Minecraft ตรงนี้ คุณก็ลองกดนี่ enter อยู่เกมคลิกไปดูครับ แล้วตรงนี้ก็จะโหลดได้นะครับ เหมือนของผม คุณดูดีๆนะ มันจะโหลดได้นะครับ โอเค แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ คุณก็สามารถลง mod ได้อย่างง่าย ง่ายได้นั่นเองเดี๋ยวผมก็ไปลง mod basic basic มาของมัน ฟอนต์รู้สึกว่าจะมีแล้ว ผมไม่โหลดอะไรเนี่ย Armor Player คือเวลาเดินจะเหมือนสมจริงนะครับ กับแพน แล้วก็ไปโหลดนี้มา นี่ Shader Shader ไปลงมาเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ที่สอนโหลด Minecraft พอบลง mod Plants ซอม Plants versus. Zombies นะครับ แล้วก็สอนลงลิฟต์ด้วย ลงลิฟต์จากตึกชั้นห้าไม่ใช่ครับ ลงลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์ของ Minecraft คือมัน error ผมไม่แน่ใจเวอร์ชันอื่นนะครับ แต่ที่ผมช่วยได้คือเวอร์ชันนี้นะครับ ผมเล่นเวอร์ชันนี้มากที่สุดเนี่ยผมเลยมารีวิว mod นั่นเอง ไม่ได้รีวิวอะไรมากก็ถูๆไถๆอ่ะ โอเคครับ งั้นสำหรับ mod mod ต่อไปที่ผมจะไปสอน จะมีอะไรกันอีกนะครับ เอ้ย เดี๋ยว mod ต่อไปผมน่าจะสอนว่าติดตั้งอย่างนี้โหลดเป็น step อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับสำหรับ part นี้ก็ถ้าใครลง mod ไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ เขียนไว้ใต้ description เลยครับ ด้านล่าง อันไหนช่วยได้ก็จะช่วย อันไหนช่วยไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็จะพยายามหาทางช่วยนะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สองร้อยกว่า Subscribe ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วแหละแค่นี้นะ ก็ภูมิใจแล้วแหละครับ ก็สองร้อยก็ยังดีกว่าไม่มีแหละ โอเคครับ ผมก็จะรีวิว mod สอนลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค งั้นสำหรับ วิดีโอคลิปนี้หรือว่า Minecraft part นี้นะครับรีวิว part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับก็สำหรับ part ต่อไปจะไปสอนลง mod อะไรต่อ ก็ไปเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ